สวัสดีครับ ผมนายวันกวี ศรีวิชัยนะครับ วันนี้ตื่นหัวเช้าเป็นพิเศษ เนื่องจาก มีแขกมาตีเรือนถึงก็ตู้มาปลุก ถึงต้องแก็บตื่น ไม่รู้มาเลย
พอเร็วเลย
เออ
อะ
ตายอยู่อัน
โอ้ไม่ทั้งตัวที่
แล้วปักปังตัวเลยอยู่
นอนไม่หลับอ่อนเออจัดกาวกืนจัดเอ้ย
เลยอ่ะ
กิดตึ้งฝักบวกที่หลับฟิน
อ๋อ
อืม
อะไรมันติมันนึกโก้งจังว่าเรานอนนะ
ขาดทุนแหละนี่ที่กูกองใจหมดเลย ไม่ได้สักซอกตี
ตอนบวชรู้สึกบันปลือมั่งมีประสบการณ์ได้ระหว่างบวชมั่งช่วงนั้น
ไปวันเรกับหนังเล่กับลาจานฝากลูกอาจารย์
อ่า
ไปทุกวันเลยกับว่าแกแยกกำลังใจมามากแกโลกฟี่ตังฟรีหน่อยตรง
<laughs>
ให้เราคนขี้กล้าฟี่อยู่แล้วมันก็เยี่ยมไหม
เออ
คืนเลยกว่าเออก็เพิ่งตายไอ้ซอฟโควิดไม่ไม่
อ่า
จากห้าออนก็คือคือนั้นนอนไม่รับนอนไม่รับจริงมารับมาจริงๆก็ตีซ่องแล้ว
อืม
เจ้าพอตีเซ่ยกขึ้นยืนบาท
อ่า
เจ้าช่วงระว่างนอนถึงนั้นเลยมันได้ยินเสียงคนร้อง
ก็เหรอ
ไม่รู้เคยโฟกเปิดตู้มาเนี่ยไม่มีเคยเจ้าเรา
ยิ่งใจอ่ะ
ได้ยินเสียงมันคนแก่ร้องเราก็ต้องใจมาต้องใจจึงกะตีนี่เขามันส่งคนปลาอีกรวมคนในวัดก็มายับเล่
อืม อ่า
วัดโรงจังโรงดังจังวัดฝอยจึงนำตาฟลัดลงหยาด
ใจอ่ะ
มาต่อเยงกันทุกคน
อ่ะมาเรื่อยติดต่อแยงน้ำคุณเก๋
ต่อเยงมันได้แรงจ้ะ
อ่ะทำหน้ากันที่มาต่อแยงอยู่เปลือ
อ้าว อ้าว
ได้รู้จักอีเดนามานู่นนะ
ตายช่องเลยตายช่องเลย
ไอ้ร้อย
มา
ระหว่างนี้ก็หยุดใส่มันกันก่อนปกติมันนี่ก็ผลิตที่ไหนอ่ะ
มันที่ผมเห็นฝอเต้าเก็บผลิตในสวน
ในสวนน่ะ
ในสวนกับ
ก็ทำปลือกันตอนการผลิต
กุดลุ่ม
อ๋อตึงทำปลือต่อ
กุดลุ่มกับฟันในรอยฟลุกมันจะดินน้อย
เดี๋ยวแต่แอนตีแรงกันมันล่ามาแล้ว
มันเตะเตะจะได้
อ๋อ ก็แรงโตล่านี่ไม่ใช่แรงมันล่ามันติด
ก็ไม่รู้ผมมันนี่รู้สึกว่าจะผลิตจากผลิตออสเตรเลีย
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีคริสต์มาส You are welcome
ไม่รู้เวลคัมเลย
ระหว่างช่วงช่วงกลางตั้งพี่น้องกับเล่บรรยากาศก่อน
แม่เล่นี่
อ๋อเราใต้ทำอะไรหรอ
ใต้แรงแต่เราแม่เล่เลยนี่ กลอนบอกว่าผมมุ่นโครงบนตุ้งติด
อ๋ออย่ามุนเลยแม่ตาฟม
อ๋อ อ่อนมุนนั่นไม่เต้าเหรอ
แม่ตามุน
ไม่เต้าคนนี้ไม่ที่ว่าปลัดได้เรือน
นั่นเลย
ปันพื้นที่บ้านมีได้เรือนมันโลตัสเลย
แกเป็นคนที่ว่าเขาไม่ไกลดี
อ่าตึง
จะเวลาขึ้นจันทร์ซ่องแกนอนจันบนนะปกติตรงหยกตรงอ้ามตรงจูมกัน
อ่า
จึงกทีนี้กิบเอ็นดูตรงด้านกับบอกว่าเออฟันนี่ว่าได้กับลูกลูกว่าสร้างบันไดเรือได้ไหมตาว่า
อืมตึงบันปือได้ปลัดนะ
ไอ้ปกติบันไดของเรามันจะมีทางขึ้นทางลงกันเดียวนี่
อ่า
จะก็ก็กดจวิตฟีด
อ่า
ให้ตาขึ้นก็ไม่กดก็ไปกดตาลง
อ๋อ
ฝนฝกตั้งใจขึ้นถึงนั้นเลยควันฟลอมล้นโอเนอร์ลงอยู่ในรูไว้บันไดเรือน
อ่า
จะ
ปลัดบัน
ฮะ
ปลัดเลยเตียนนะ
ฝลัด ไม่นอกของไม่วะไม่เลยใจเดียว
อ่า
ไล่กันเรื่อยๆหนักกันบ้างเลย
ผมปักนาดเลย
เออเฟก
เอาแต่ไม่ปลื้อเดี๋ยวผมตัดง่ายตัด
จะโดก
ตัดลงนี่ น่ากลัวไหมเลย
ครับมันไม่น่ากลัวจะได้หนักเล่นน้ำไม่สู้แต่เดียว
เออ
โอ้ไม้นี่เนาะ
มันไปนั่งตีล่าตรงนั้นกันเลยเดี๋ยวเนี่ยล่าเนี่ยจอดเนี่ย หนังล่านี่
อย่างข้าวเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
ของเพลงของคนเก๋นะ
กบมันก็ร้องเงื้อมำไปทั่วรักลมท้องนา ฝนตกที่ไรแต่หัวใจมันฮักกากลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม
คุณเพลงกันเลยมันมึง
ก็เกี่ยวกับเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยวผลกันม้วนได้เดี๋ยวปลุกผมมาหัวจานในบันปลืน
อยากมาเที่ยวทะเลที่บ้านกูอยู่เกเรออน
นี่เต่านี่เลยจริงๆเหรอ
อยากมาเที่ยวทะเลอยากมาเล่นบรรยากาศธรรมชาติ น้ำซี่คลาม
อืมกล้ามไหมอันเล่นไป
ผมมาจึงเป็นกากเวกใช่ไหม ใช่
<laughs> ว่าวัดอยู่โลกที่น้ำเข้มเลยแต่นี่จุดเออ
จูด ข้าวฝากเวกใช่ไหมเลย
เออ วันเปลือมั่งวัด
ก็ได้ ในรัฐธรรมดีกาวัน
อืม
ซึ่งในรัฐธรรม
ทำกิจกรรมมั่งไอ้ได้มั่งตอนบวช
เจ็ดบอล
อ๋อ <laughs> อันกินกล้องตรง
เจ็ดบอล
อะไรก็กินกล้องตรง
ปัจจเวก
บิน อ่า
อ่าปัจจเวกกวาดวัดอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้กัน
อ๋อบินตาบาต
อ่าบิณฑบาต
กวาดวัด
กวาดวัดปัจจเวก
จัดโกรตอนออกเขา
จัด หาหากกโตกตองแดง
<laughs> อันนี้
ก็ได้ปฏิบัติจิตกองส่งก็ชื่อว่าโอเคกาวัน
อันนี้
ไม่จันไม่ได้กลางกลางคืนไม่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 ยับกินมันต้องขอน
กะ อ๋อวันนี้คือเกรงกัดเลยใช่ไหม
เร่งกลัด
นี่บวชเก้าวันนะ
กาวันกับ
อยู่วัดประดู่อ้อมเหรอ
วัดดวม
อืม
ช่วงบวชกาทราบปีอาปีคนก็คือ ร้อยยี่สิบวัน
อืมจ้านะ
กลางคืน ซ่านร้อยยี่สิบวัน
อ่า
ผมกินรอยคืนเว้นยี่สิบคืน
<laughs> ใช่ใช่ไม่ตามตีว่าใจตึงกินนะตามว่าใจตึงเว้น
ที่เว้นยี่สิบคืนนู้นกับยี่สิบคืนนู้นเราไว้ได้บุญกุศลมากที่สุด
อ่า อ๋อ
ไอ้รอยคืนนู้นตับเจ็ดเฟรนนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า ไปยืนบ้านบ้างไหมนี่
ยืนบาทกายืนกาวันยืนกวักตั้งกาวัน
อืม
กาพอวันเล็กยืนปุ๊บกาพอมาลักยุดตายอย่างนั้นเลย
ไปยืนตรงไหนอ่ะ
ยืนไส้ไส้มันเป็นไส้ปลาเขายืนกับเป็นไส้จะวัดเป็นไงเป็นไส้เลย
อ๋อถึงกล้องเรานี่ใช่ไหน
ของเราที่ไส้มาดอก
เขาก็จำประทานไว้เร็ว
สัมปทานอะไรห้ามลำเกณกัน
อ๋อใต้ลำเกตมันหรือมั้ง
แล้วมาจะจุกแล้วมาจุกวันกระต่อยกันนี่
อ๋อ คือห้ามลำใช่ไหม
อามลำ
อ่า
ไปยืนบ้านล่างเด็กกันไม่หรือมาล่างทุกตายล่างหันเลยมันเจ้าคำเจ้าว่ำเวนน่ะ
ปันเปลือ
ปกตินี่การเสียบาทนี่ปลาต้องเปิดกว้าคนโยมจีจะใส่
เออเดี๋ยวก็ได้เปลือไม่เปิดที่
แต่ว่า นั่นนี่แกบ้านล่างหันเราไม่บักเปิดกันใส่เข็มกว่าบาทเลย
ใครอ่ะแกไม่เห็นเหรอแกเก๋เหรอ
เก๊กันเลยเมน
อ๋อ
จะเราบัตตี้ว่าอยากจะบอกว่าโยมเออโยมไม่จะใส่ลงบาตตี้
อืม
ปวดจวงไงโฟดอย่างนั้นเลย
ยังต่ำเรือ
การจัดตาลูกกันเรากันยืนแบบนี้เลย
อืม
คว้าบาดเยี่ยมไว้น้อยๆ
อ่า
เยี่ยมไว้ตาลั่งกันเลย
อืม
พอจัดตาโรธรรมาวตานตี
กวาดปลาง
กวาดล่าง
อ๋อ
หายุวันโนตุกางพระลัง
อ่า
ไอ้ที่กวาดนั้นมันไม่ใช่ลุงในบาทในวัดอืมอ่อน
อะไรไรอ่ะ
มันเต็มบงเม็ด
<laughs> กวาดไปรถไหนบง
ลงเล่นในบนบุง
ตั้งโรนตั้งร้อยนั่นนะ
ตั้งโรนตั้งให้มันยุบย่ามจะดี
อ่าตึงต่ำเปลือยแกใกล้ได้
ซึ่งก็พอ พอแกเคล็ดเดินรอบวัดอย่างนั้นเลย
ปันเปลือย อืม
โยมนู่นแกโกขึ้นมาเลย
อ่า
ร้อยนัดตอนหน้าไม่ถึงวัดที่กูจันกันล่างแล้ว
<laughs> ปานลงต่างนู้นเร็ว
ฟังจังนุ่น
<laughs> เออล็อกนี่
เออมันอย่างยังไงนี้เลย
<laughs>
พอวันที่สามแล้ววัน
เออ เออ
วันที่สามไฟกันหน้าก้นลูกโยมสามฝาซ่อง
เออวันนี้ล็อกหลาไม้ไหมรู้
แล้ว ไม่ดูตาลุนตาลุนตาลุน
<laughs> เอาเอามามา
ลูกโยมสามฝาซ่อง
อ่า
ที่กับปกตินี่ฝาต้องเดินนำลูกโยม
อ่า
แต่ว่าของเรามายัน
ฟันเปลือ
ของเราไปเมืองกระบวนกันมากดู
อ่า
ลูกโยมไปก่อน
อ๋อนำคือนำกระบวน
นำกระบวน
อ่า
ชื่อบาทบอกของเรา
วาดเปลือก็
ชื่อบาทบอกว่าปลากำลังจะมาถึงแล้ว
โอ
จะเมื่อเจ้าท่ามั้นก็ชื่อกันมากบอก
ก็ก็เรียกว่าเป็นหมู่ไปปิดนุ่นก่อน
ฟีดนุ่นก่อน
อ่า
ชื่อบาทบอกว่าเนี่ยโยมเออแต่เดี๋ยวปลายถึงแล้ว
อ่าเตรียมตัวไว้เลย
เตรียมตัวไว้เลย
อืม
จะไปเดินบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นก็เลี้ยงม้ามาก
อืม อืม
ม้าตั้งรุ่น
อ่า
ชื่อกจีนี่พระนุไม่บอก
อ่า
หวานลงเออ หวังวังมาอีด้าน
อ่า
ชื่อกับผมจ้ามาใช่ไหมก็มันมาใหญ่ไม่ก็ขี่ม้าต่างบ้าน
อ่า อ๋อคือหมายถึงว่าเขาให้เตรียมตัวระวังกับดัก
กับดัก
อ่า
บ้านหลังนั้น ไม่กล้าตุ้มลำบากกับดักมีเป็นจุดเป็นจุด
อ่า อ่า
ชื่อกับจีนี่เราก็เออชื่อว่าเราก็เคยบวชมาแล้วอย่างขี่ม้ามันก็บายบาย
เออ
พอไปจึงมันก็ไม่บอกว่าขี่ม้าอยู่ข้างจีนเรา
อ่า
พอต้องเออหยอกจีนอย่างนี้ดอกขี่ม้า
อ่า
เราก็ไม่ใจตันกว้างเลย
ถึง
เหยียบเลย
อ่า
ไม่แจกจิตกว่าจีนแล้ว
ตีได้เลยอ่ะ
จิตบงเต็มเม็ด
<laughs> มันจูด
จูดจิตบงไม่แจกขี่ม้าเองขี่ม้าเปียกลาวลงเลย
เออ
บอก
เอ้ยคนอื่นล็อกไม่ล็อกไม่รู้เลยหลงนุ่ยนุ่ยนุ่ยล็อกอย่างหน้ามาเตรมี่ก็ป่าหน้ามามาเรียบร้อยเลย
ไม่จะจำซื้อ
เอ้ยหน้ามาก็เรียบร้อย
คือดูมึกไม่กำ คือก็จีนี่
เออถึง
จีนี่ไม่แจกจิตกว่าจีนจิตวอนเลย
อ่าถึงหมดเลย
พอจิตวอนหรือไม่จะตายรู้ลาวเลย
อืม
คือก็จีนี่ โยมนึกจีเคใช่บาทเกว่าเดียวตอนก๋วยไอ้ฟอนเดียวกัน
อ่า
จ้านจ้านไม่จะคิดเนี่ย
อ่า
จะผมจ้าว่าเราโยมจ้ามาเลยเนี่ยเกว่าเนี่ยบรรดาจีต้นมายื่นบาทนี่
อ่า อ่า
ไม่มิ่นนี่
เออ
วันนี้ต้นต๊อดเลยจังหวะ
เออ
ว่าเราต๊อด
เออ
เรากระโบกกับพวกไม่แก่ต๊อดเดียวเมื่อ
ปั่นเปลือ
ที่มาบานจนกุยเยี่ยมลูลาไหมเนี่ย
ตอดอยู่เปลือเลยกี่มาต่างวงแล้ว
นั่นเลยจุกระบอกจวงไอโฟน
อ่าปั่นเปลือ
พอจวงไอโฟนจักตาโรตัมมาวัตันตีถึงนั้นเลย มามาเด้าขึ้นมากัน
อ่า
จุกเรากับโฟนกายย่ายรำคาญมากกับรำคาญ
อ่าเก็บแต่มึงกล่าวว่าอยู่ตรงเก็บเก็บกัน
เนี่ย เนี่ยเก็บเก็บกันเลยไอโรนโฟนกายย่ายมาเขา
อ่า
ผมมาเขาถึงนั้นเลยไม่รู้จำปลือ
อ่า
พอจวงจักตาโรเององเององเจ้าอยู่
เออ
จุกจีนปานุโคว่าตอน เคยจีมายิกมามั่ง
อืม
เจ้าผมว่ายี่ก็ปลือพอจักตาโรตัมมาวัตันแห่เออ มันมันไม่ใจปลาเลย
รู้เลยมันรู้อะไรรู้ โอ้ยตายเลยเลยก็หน้ามาก็
ชื่อกายอันยืน
เออไอ้เลย
ไอ้อันยืนบาได้ไหมตาเลย
อ่าทั้งหมดเลย
จะเราบอกบวชในวัดยาถึงนั้นเลย
อืม
ปกติจันกาวเจ็ดนี่ ประมาณกี่จิบกลึงถึงนั้น
อืม
จะมานั่งอยู่หน้ากุฏานเจ้าว่านั้นนะที่พวกไปนั่งกันอาจารย์นั่นจิตกินนิมนต์
อ่า
เจ้าว่ามันมาเว้นกรรมลงที่บนหัวเราแล้ว
ปั่นเปลือ
โยมไม่รู้ก็มาจากไหนก็มาทำบุญถวายสังฆทานวันเกิด
อ๋อ
ซึ่งกจีนี่ในวัดนั้นปลาจิตทำบุญเม็ด
อ่า อืม
เราปลาไม่ชื่อว่าเราไม่ไฟผือโจ้
อ่า
เราช่วยไม่โต้กัน
อ่า
กันนางกุตานพวกกระตั้มมาฟันซื้อมั่งโยมจุฬาเลยมั่งสานุเดียนี่จันมาถวายสังฆทานทำบุญวันเกิดแต่ว่าวันนี้ก็มานางคนเขาก็ถวายสังฆทานกับผมปกติพอไหว้เสร็จก็จงอาชีนายพล
อ่า
จะว่าเรานั่งปักเติบทุกจีนี้ครับโยมก็ตามมา เราน้อยจนเราเคยกี่ไม่ไอโฟน
เออ
ทุกจีนี้ผมก็ตามมาเร็ว จนมาทำบุญเอาอ่านไหนเลย
อืม
ก็อ่านมาเกิดแต่ผมบอกก็ตั้งใจตั้งเลยรับที่รับโฟนเราก็ยาบัตรที่คุณชั่วปลาไหม
อืม อืม เออ
ก็เคยบวชมาแล้ว
เออ
กับพนุอยากมือไหว้อย่างทราบคุณ
อ่า
กับผมหมอตั้งใจรับที่รับโฟนให้ดี
อ่า
ผมกับจีนี่ก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
แล้วน้อยล่ะ
เรากันไม่เป็นนายนู้
อ๋อ
ไอ้นี่มันนายดีชื่อว่าบวชชื่อว่าไอโฟนในภาษาบาลีเดียวกันเลย
โอ้ อ๋อเออให้มันได้รับการร่าเนี่ยนะความหมายเดียวกันอ่า
เออ ชื่อจีนี่พอไอ้เจ็ด อีโลกเต้านุ่มต่ำเต้าขึ้น
ปั่นเปลือ
เขาฟอล่วงรองเพลงแอปปี้เบิร์ดแล้วกันเรามาฟาดซบแดกแตกเลือดกันดีว่าใช่ไหม แกมันฝากเปรตเลย
เออ แรงกดรุ่งนะ
นั่นเลย
เออแกนได้แต่หมุกเนี่ยบ่าวนุ่งไม่อ้วเบอร์
ไม่ไม่ให้เบียร์ขาตัวจะเลย
อะไรพวกกันเร็ว แต่ก็ว่าปลาไม่นี่สังเกตเลยปลาไม่ตุกตุกตุกปีนะ ตุกวัดหรือว่าตุกวงเลยแต่บวชนี่ว่าปลาไม่ว่าพี่กี่โลซึ่งเราวันลอกพี่มั้งไหม
หลอกพี่
อ่า
ไม่ใช่พี่หลอกคน
ไม่ว่าเราวันที่ตอนเป็นปลาไปลอกพี่มั้งไหม
โลกตั้งไว้แล้ว ว่าคืนนี้กูลงกลัวได้บอกคืนนั้นกูไม่ลง
อ๋อ
กูโลกตั้งไว้แล้วคืน
นั่นแหละอ๋อเออเรื่องพี่การเราว่าเรากลาพี่
พี่อย่างไรเรา
อ๋อเออ
พี่ว่าปลาเพลนี่ออกกี่ใจโอง
เออไม่ลงตัวน้ำไม่ลงตัวน้ำ
ลงกวนน้ำปกติการกวนน้ำก็ต้องแทงหงตรงเครื่องฟลายกลบ
เออ ไม่ถึงต้องแต่งเต็มยศ
ต้องแทงกินยศต้องฝาดสังกะตีไปกัน
เออ
ซึ่งกะตีนี่ข้ามไปจุ้ง ฝาต้นไม้ที่ต้นเติบเติบ
ใจตรงหน้าต้นเติมอ่ะ
ชื่อว่าเนี่ยซ้ำบาวีซี่หรือว่าพี่ มันอยู่กันมากในต้นไม้เย้ยที่คุณบูรังโบราณเราไอ้กว้าง
อ๋อ อ๋อ
ก็ไปจึงกับจุดตูบจุดเทียน
อืม
แต่กันชื่อจอกจริงอยู่ไหมชื่อจอก
ก่อนเปลือเตื้อได้
ชื่อนามโพลาริสไปเลย
อ๋อ
ชื่อเป็นกวดไปเลยถ้าพอลืมตั้งอีมีนาจึงงั้นเลย
อ่า
พออีมีนาบุญญากเมนาอุปจาจวงนาอุปจา
อ่า
เกลังไม่รู้มากี่น้อยดึงสังกาตี
ไป
ดึงสังกาตีจริงซึ่งเราวันกาชื่อว่าเออปลาไม่กาตรงต่ำใจไอ้ ไอ้มันคงอย่าวอกแวก
อืม
พอเริ่มมีขวดจบจึงงั้นเลย การลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยพอช่วงเฟ่เมตาสังกาตีฟ้มลงอยู่ตีดินเลยเหรอเนอะ
ไอ้ยะ หรือตั้งในใจตอนนั้นคิดเปลือตอนโตคิดกัน
เรายันวัดกี่เดียวกับแม่อัน
ใครอ่ะ
กูอะไร เดี๋ยวมาหล่อลินตาลุ่นเดี๋ยวเรียกกี่ก้อย
อืม เออแต่ว่านะ
จกตายไม่รู้เยอะจำปลือ
เออแต่ถ้ามากก็เป็นสภาพดีๆมาแล้วนะ
ไอ้เจ้าบ้านดีๆ
ซึ่งมันเปลือตัวเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นเราทำเปลือ
จำปลือกันยิบไม่อันยิบ
อ่า
แต่กดกดปั้นกดกดไปอัน
อ่า
ยิ้มควันก้าวปลีก
อันแต่ผมเล่นเร็วพี่ออกมาเลย
อืมผม ไม่แก่พี่เลย
ไอ้เลย
มานี่มันกดตั้งกตีปลีก
อ๋อ ล็อกไม้ล็อกไม้ปะหน้ามาเดินไปนู่นปนนู่นเลยนะ
ลอกมา
ไม่ได้บาปเลยเรนมี่แบบเด็กไม่ล็อกอะไรอะ
ไม่ลอกละ
ไอ้กันน่ากันน่ายางใหม่เองก็ยังไม่วายเลยอะไรเลยเจือ
ไป
เห็นรอบเลยนี่
เออเดินทางเรา
นี่เดี๋ยวผมมาเต่านี้นะตีตีไอ้ผมมาจัดเจ้ากำเจ้าวำเก้าวันที่บวชนี่คือโรนพุดพุดเร็วไอ้มาลาวคลิปนี้ลาหมุกนี้
เออ อืมนอนไม่รับตื่นเต้นกับคลิป
ลาคลิป ไอ้ยะ เออล็อกไม่ล็อกปันปลือพี่น้องกับคอมเมนต์กันมาเลยนะเออเอ็นดูแจมมี่แต่ว่าไม่ล็อกกาเมนพี่น้องเล่กันตรงๆนี่ตีลังมันไม่ต้องมาปลุกผมอยู่ละ นะครับนะปันปลือปลือกันให้พี่น้องคอมเมนต์กันมากันว่าหมุกนี้ป้านไม่ป้านที่แจมมี่ออตรากับรถมาจากปัตตลุงมาบ้านผมระนูดและปลุกผมเลยตีเจ็ดเพื่อมาลาวตามเจหมุกเนี่ยเลยเดียวใจตาวนี้จริง
เจ้าเนี่ย ล็อก
ๆล็อกไม้เปล่า ล็อก นะครับปันปลือปลือคอมเมนต์มาเลยเลยครับคลิปต่อไปเราจะทำอะไรตรงไหนกันนะครับกับก้อยเดี๋ยวพี่น้องก็ได้ติดตามกันนะครับฝากติดตามช่องนางอ้นกวี ศรีวิชัยเพจนางอ้นกวี ศรีวิชัย อ่าและก็ YouTube นะครับ TikTok กับหนังอ้นกวี ศรีวิชัยนะในบอกกันที่
คว้าไปกัน TikTok แซมมี่ซีวีเวง
อ่า
ครับเข้าไปขอซับกันสักไลกัน
อ่าอย่างไรกี่ทิ้ง
มามาได้อย่างจะเรียนรัฐราฟินครับ
อ่าอย่าง TikTok และก็แฟนเพจ
แควนเฟส
อืม
เดี๋ยวกาควีด
อืมแฟนเพจเนี่ยได้
แควนเฟสนี่ตลกแซมมี่ตลกศรีวิชัยโชว์
อ่าฝากติดตามกันนะ
ติดตามกันได้ครับ
ครับโอเคครับแล้วพบกันไหมคลิปหน้านะครับ